ใบงานวิชาภาษาไทย ป ห้า หลักภาษาไทยหน้า สาม การอ่านออกเสียงคำในภาษาไทย ออกเสียงคำของไทย จงจำไว้วิธีการ ฝึกอ่านให้ชำนาญ จะเชี่ยวชาญการพูดจา การอ่านออกเสียงคำที่มีอักษรนำ อักษรนำคือ พยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกันอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์ พยัญชนะตัวหน้าอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังอ่านออกเสียงตามสระที่ผสมและอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวหน้า อักษรสูงนำ หนึ่ง ขยับ อ่านว่า ขยับ สอง เฉลิม อ่านว่า เฉลิม สาม ถวาย อ่านว่า ถวาย สี่ ผวา อ่านว่า ผวา ห้า ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง หก สงบ อ่านว่า สงบ อักษรกลางนำ หนึ่ง กนก อ่านว่า กะหนก สอง จริต อ่านว่า จริต สาม ตลับ อ่านว่า ตะหลับ สี่ ตวาด อ่านว่า ตะวาด ห้า ตลอด อ่านว่า ปะหลอด หก อนาถ อ่านว่า อนาถ บายบาย จุ๊บจุ๊บ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย